ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับคุณตำรวจขอบคุณครับขอบคุณทุกคนเลยครับ
ผมมาแล้วพี่คุยคุยเรื่อง
ครับ
ขอบคุณครับ
เออจบแล้วแค่นี้แหละ
ไอ้ท้อง
เอาพี่กิ๊กมาแล้วพี่
ลุงอยู่
พี่ขึ้นขึ้นรถดีกว่ามันตีได้แล้ว
เอาได้ที่แรกดีกว่าพี่พี่เอาไม่ได้พี่กิ๊กต้องตรงนี้ต้องตรงนี้ครับเพราะว่าผมตีได้แล้วพี่เขาจะงั้นผมไปผมโดนตีเลย
ครับพี่กิง
ถ้าพี่จะถ่ายพี่ต้องถ่ายแถวนี้แล้วล่ะครับไม่งั้นผมไม่ทัน
เอาเฉินโทนี่แล้วหลงหลงเปลี่ยนชุดยัง
หลงหลงยังไม่อยู่พี่ยังไม่มาเลยมั้ง
ถ่ายรูปถ่ายรูป
เราเลือก action
ถ่ายรูปพี่
ก็เรื่องเดี๋ยวให้เขาถ่ายรูปก่อนอ่ะพี่กิ๊กถ่ายรูปเลยครับ
พี่สวัสดีครับ
ไม่ผมกำลังจะทำไอ้นี่ครับคนดูกำลังจะทำเอ่อโมเดล เป็นเรซินเป็นโมเดลเรซินครับตัวละครดูไว้ จะทำสิบสองคนหลัก
อยากได้ figure เท่าไหร่เราเราเราเลือก action ได้เลย
เอ่ออ๋อเอาเป็นแบบเหมือนทรงๆนั่งเก้าอี้ก็ได้ครับพี่ผมว่าแล้วจะเป็นยืนยืนก็ได้นะเป็นทรงๆยืนยืนก็ได้นะผมว่าก็สวยนะ
ยืนถือเท่นะ
ยืนถือปืน
หรือว่าถือปืนหรือกอดอกหรือไงลองลองดูไหมถ้าถือปืนต้องต้องต้องแบบ action ถือปืนเลยกดที่ขวาเลย
เลี้ยวขวา
อ๋อต้องเป็นท่านี้เลยมันถึงจะออกมาเป็นท่านี้ใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
ได้ครับได้ได้
เดี๋ยวพี่ปัดตามยูเชเดอร์ ปัดพวกมาตีเดี๋ยวกูยิง อาร์ พี จี สกัดให้ ขาไว้ขวาไว้ขวาไว้
นี่ครับพี่สวัสดีครับ
ตีแก่แล้วเราก็กลับมาอีกแล้วเนี่ย
ไม่ทันแล้วมันตีได้แล้วเนี่ย
ไอ้ถ้าเป็นท่านี้ได้พี่ท่านี้ได้ไหม
เออใช่
ยืนหน่อยพี่
เนี่ยยืนอย่างเงี้ยเหรอ เอาจริงปะล่ะ
ท่านี้เหรอพี่
ลองถาม
ไม่ใช่ไม่ใช่
จะมีคนซื้อไหม
ผิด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 
ไม่ ท่านั้นดิพี่ที่ยืนขาเดียวอะ
เดิมเดิมเหรอ
เออท่าเดิม
ไม่ใช่ว่ะมันชื่ออะไรวะ
เอาไม่งั้นงั้นงั้นลองเลือกสักท่าลองถาม
อ่านี่นี่นี่ไอ้ข้างล่างผมค่อยเอาแบบมาเหยียบเยอะมาเหยียบหินก็ได้พี่
เหยียบหินเหยียบอะไรก็ได้
ครับผมขอบคุณครับแต่ว่าข้าวไม่ต้องเยอะก็ได้อยากกินเฉย
ๆคุณเดือดคิดท่ารอเลย
เออไอของไอโทนี่ไอสกอตอะคิดท่าเราเลย
ผมได้ละก็ได้พี่
ยืนนิ่งๆเนี่ย
ไม่ได้ก๊อตเป็นนิ่งไปเอาต้องมีมีดมีอะไรถือเป็นไอ้นี่ก็ได้เป็นพ็อปไปก็ได้
โอเคผมเฉินน่าจะเท่านี้เดี๋ยวเราปั้น
ได้ครับอ่ะของโทนี่กับสกอต
ของบิลลี่เอาท่านี้นะครับ
ไอ้เหี้ยโมเดลแนวนอนไอ้สัตว์โมเดลแนวนอนเออโมเดลแนวนอน คนซื้อไปเซ็งเลยโมเดลเหี้ยแล้วเอามาโชว์ไปท่านอนเปลืองเปลืองพื้นที่ตู้กูชิบหาย
แทนที่อยู่ในวงกลม
เออแต่ที่อยู่วงกลมบนฐานไอ้สัตว์เป็นท่านอน เกินฐานอีกชิบหาย
โอเค
จะแพงตัวไอ้เกินฐานเลยแหละพี่ว่า
เชี่ยท่าประจำยืนเลือกหญิงนะพี่นะ
เออใช่ยืนมองหญิง
ไม่ไม่
ยืนมองหญิง
เท่เหรอ
พอดีปะ
รักมันนี่คันแปลกๆไม่ได้ขับแล้วกูคันแปลกๆคือคันไหนอะ
ครับ โอเคเรียบร้อย
ครับ
ไป
ครับไปพี่
เอาท่านี้นิ่งๆก่อนใช่ไหมพี่
ก็ต้องต้องใส่รองเท้าพี่หน่อยหรือว่าผมดำอยู่แล้วปกติเราผมดำเหรอเราไม่ผมดำ
ไม่ หาย
ผมขาวผมเทาพี่ผมเทา
เท่าครับ
อ่ะเดี๋ยวพี่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ปรับเฉดเองเดี๋ยวพี่ปรับเฉดเองโอเคเอาท่าเลยเดี๋ยวพี่ปรับเฉด
เอาท่านี้ก่อนพี่
ยืนตรงๆ
เสร็จยังเนี่ยฮัลโหล
ใช่ใช่
เฮ้ยหลงเออมาถ่ายรูปก่อนเร็วๆจะทำไอ้นี่ไอ้เขาจะต้องเอาไป สามดี เรซินมึงถอดรองเท้าทีนึงให้หน้ามันหายบั๊กก่อนดิ
ตรงนี้มันบั๊ก
เดี๋ยวถ่ายรูปไปทำ สามดี ให้
ผมขอมีท้องฟ้าด้วยได้ปะ
เดี๋ยวผมส่ง
ไม่เอาไอ้เกียร์ปัญญาอ่อน
เออแล้วแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวให้คน
ไม่เอา
เสื้อสูทตัวที่จะใช้ไหมพี่ด้วยนะ
ได้พี่มีไฟครับมีไฟมีไฟ
ก็ยืนนิ่งเหรอพี่
ถ้าไปตรงอื่นเราจะน่าจะโดนตีแล้วไงเพราะมันเริ่มตีได้แล้วอ่ะ
บนสะพาน
เออรู้แล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไปเลยพี่ก๊อตพี่ลบไม่มีนิ่งพี่ท่าเลยโชว์ท่าเลย
เอ้ยแหมสกอตสกอตมาเชเต้มึงจะเสี่ยงไหม
อืมจริง
เกียร์เกียร์มายืนให้เร่งหน่อยดิเกียร์ยืนให้เร่งหน่อย
เสี่ยว
ด่าใครอะ
เออเกียร์เสี่ยวชิงมึงยืนนะเสี่ยวชิง
เฮ้ยพี่เฉินพูดแหละ
บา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 พี่หมายถึงว่าท่ามันไม่นี่ไม่ค่อยดี
เรามีแค่นี้เหรอ
มีแค่นี้ก็นั่งอยู่บนรถหมดแล้วเนี่ย
คนเยอะจังวะ
ต่อมา
พี่
เกียร์มา
นั่นเด็ดทำไมกูมองแล้วมันดูยี่มันนี่ถึงยี่สิบวะ
เขาก็แม่งด้วยเหรอเอาจริงเหรอ
น้อยชิบหาย
ไอ้เกียร์ถือไม้ดิ
ผมใช้ผู้หล่นมาจากท้อง
เกียร์แล้วจอดเอาเอาออกไปเฮียทุเรศ
เอาจริงใช่ไหม
เหี้ย
ออกไปเออ
ไม่ถ้าเกิด
อีกศูนย์เก้าศูนย์
ของเกียร์ถ้าเกิด
ใส่แว่นหรือไม่ใส่แล้วแต่มึงแต่ไม่เอาไอ้ท้องฟ้าปัญญาอ่อนไม่เอา
เพราะมันลอยฟ้า
อย่าเลยพี่ไม่ไม่สวย
เออใช่มันจะมีแท่งเหล็กปัญญาอ่อนเสียบที่หัวออกไป
เร็วเหอะไอ้เกียร์เร็ว
จะถือไม้ไหมจะถือไม้ถืออะไรไหม
เร็วเร็ว
ต้องถือไม้ด้วยเหรอ
แล้วแต่มึงสิจะท่าอะไรล่ะ
ไม่พี่พี่ไม่ต้องหันตามพี่
มึงยืนเฉยๆดิเกียร์
ยืนเฉย
ก็หันดูเขาไง
ๆไม่ต้องเขามีมุมของเขาพี่กิ๊กถ้าไปท่าหวดได้ปะถ้าไปท่าหวดได้ไหมพี่ถ้าไปท่าหวดได้ไหมครับ
สิบสี่เรามีตีอะไรก็บ้าง
มีน่าจะคาร์เบลอนมั้งครับน่าจะคาร์เบลอนมั้ง
เฉยดิ
เอ้าไอ้เหี้ย
มันจะจะให้ผมไปลอง
ขอให้มึงยืนเฉย
ยืนท่านี้แหละ
อ๋อถ้าต้องร้องก็ไปร้องครับไม่เป็นไรไม่ว่ากันชาลี
ได้ใช่ไหมครับพี่
ได้ครับได้ได้แต่ต้องมีค่าตัวให้ชาลีนะ
ไอ้
อย่า
ได้มีครับมีครับ
เกียร์ มันจะเสร็จตอนไหนล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวปั้นแล้วตาเบี้ยวนะ
ห้าล้านใช่ไหม
นี่ไงหวดแต่พี่เนี่ยห้า
ได้เออเอาท่านี้แหละ
เพลงละล้านนี้
ให้จบการดิ
วันนี้จะไม่ได้ตีเพราะงี้แหละ
พี่กิ๊กถ้าเป็นท่าหวดลงมันจะทำได้ไหมพี่พี่เป็น act ต่อเองได้ปะ
อ่ะเดี๋ยวลองดูลองดูกันคือเดี๋ยวปั้นปั้นปั้น pattern แรกก่อนแล้วเดี๋ยว action เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีละ
แม่ผมว่ามันจะซ้ำกันหลายคนอ่ะไอเกมยืนนิ่งๆเขาก่อนดิไม่เอาท่าหวดเดี๋ยวเขาจะจัดการต่อเองมึงยืนเฉยๆพอ
เดี๋ยวไม่เสร็จไอ้เกียร์
เดี๋ยวเอาไปทำท่าหวดให้
อ่ะโอเคต่อไป
ไอ้หลงไปเร็ว
บอสมาบอสมา
หลง
ไปไหนครับพี่รถผมมันไต่เสาไฟไม่ได้ นี่คือทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวพี่จะไปลองปั้นเป็นโมเดล ทรี ดี เพราะว่าพี่ดึงจากเกมแล้ว
ไม่จะทำโมเดลเรซินไง
หน้ากากมันไม่มีหน้ากากนะ
ผ้าปิดปากใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวผ้าปิดปากเดี๋ยวจินตนาการได้เกี่ยวไปก่อน
กูเหนื่อยใจกับแม่งจริง
เอาท่าอะไรอ่ะพี่ยืนนิ่งเหรอพี่เลิฟ
ยืนนิ่งเหรอ
หลงยืนนิ่งเลยเหรอ
ท่าอะไรอ่ะเอาท่าอะไร
แล้วแต่มึงอะท่าอะไรอะมึงอยากท่าอะไรของมึงอะที่มึงมันอยู่บนเรซินอะ
เดี๋ยวพี่จะทำเป็น ทรี ดี ก่อนแล้วให้ลอง
เออมึงทำท่าอะไรล่ะ
ขายยังไงก่อน
เฮ้ย
เอาจริง
ไอ้หลงถามจริงอยู่ยาวนะกูบอกก่อน
อยู่อยู่ยันแก่เลยอ่ะ
มึงมาสิบตัวให้กูเปลี่ยนกูเปลี่ยนไม่ได้นะกูบอกก่อน
หรือจะยืนนิ่งๆเท่ๆกอดอกไหมหรือยังไง
เออหลงก่อนหลงให้เท่ไปก่อนหลงให้เท่ไปก่อนหลงให้เท่ไปก่อนหลงไป
ถ้าขับรถไอพี่ถ้าขับรถอ่ะ
คอร์ดอาร์มคอร์ดอาร์มไอ้หล่อไอ้หล่อท่าอะไรอ่ะ
เออท่านก็ได้พี่
เมาป่ะนี้
ไม่มีครับไม่มี อันนี้นอนนอนรอไงนอนรอเด็ก
จริงนะพี่เรียกท่าหมอบเลยเออ
คนกูว่าน่าจะถ่ายเสร็จพรุ่งนี้มั้ง
พี่ก็คงไม่ทำถ้าถามพี่อะ
ชมหน้าก่อนอันนี้คือยังไม่ได้ใส่ผ้า
ผมทำอะไรผิด
ปิดปากใช่ป่ะ
ใช่
เออเดี๋ยวผ้าปิดปากเดี๋ยวพี่พี่ไปหาเอาจาก
มึงไม่ได้ทำอะไรผิดหรอกผิดที่พี่เองแหละที่เอามึงมาถ่ายไม่ผิดอะไรที่มึงหรอกผิดที่พี่เองน้อง
โอเคนี่ก็ประมาณห้าคนมาเดี๋ยวพี่ลองปั้นห้าคนก่อนเดี๋ยวลองว่ากัน
ได้ครับได้ได้
ได้ครับแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูว่ามันแก้อะไรกันได้บ้างครับพี่
ผมไม่ได้ว่าจะคุยพี่
โอเคครับสู้ๆไม่ต้องบอกต้องบอกพวกเขาสู้ๆมากกว่าไม่บอกพวกเรา
ขึ้นรถ เฮ้ยใส่หน้ากากด้วย ใส่หน้ากากด้วยชายผู้มากับท้องฟ้า
ไป
เฮียฝนเนาะ
ผู้หล่นมาจากท้องฟ้า
ก็ไม่ใช่ฝนแล้วเป็นเฮียเลยอะ
ขี้เหรอเพื่อน
พี่นกเออ